นี่จะเป็น Piezo Vigo ที อาร์ ดี นะเอ้นัทเขากำลัง modify การเรียนรู้การซ่อมเขาทำไปรอบนึงแล้วผ่านแล้วนะรอบเดียวผ่าน แต่ไม่รู้ว่ารอบสองนี่จะผ่านไม่ผ่าน ถ้าไม่ผ่านก็พัง เมื่อกี้พังไปอันหนึ่งแล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูโพสได้ ไอเวน เออยกขึ้นไว้ยกขึ้นไว้เออจับไว้เอามือกำไว้เลย ค่อยๆขันอัดอย่าขันแรง ค่อยๆค่อยๆลงลงไปแล้วดูระยะดูระยะให้มันเหลือประมาณมิลหนึ่งอ่ะ ให้กงมันเหลือ มิลหนึ่งอ่ะ เออ เท่าไหร่ นั่นแหละ อันนี้อันนี้เทคนิคอันนี้ห้ามดู มันเป็นสูตรลับแล้วทำไมไม่เตรียมต้นใส่ ไว้ก่อน เออ เตรียมต้นใส่ไว้ก่อน เอานี่ใส่บางล่องใส่เออ เออ ยกต้นขึ้นมาหน่อยดิ เออ ติดใส่เลยระวังสลักหลุด
อ๋อ
ประกอบใหม่
อันนี้ก็ต้อง
อ่า ก็อันนั้นมันหลุดมาอย่างเดียวเม็ดบอลวาล์ว แล้วทำไมยกทำไมไม่ไม่ระวัง ไม่ทันแล้วกูมองแล้ว เราเวลามันไม่ทันไกลที่ใส่ ลองก่อนแล้วกัน มันต้องมันต้องไวอ่ะ มัวแต่ช้าอยู่อ่ะ เนาะสลักหลุดหมดเลย เฮ้ย ดูนะ ดูนะทำไมไม่ใส่ สปริงไปพร้อมกับวาล์ว
ก็มัน
แล้วสลักเล็กหลุดมาป่ะ
ไม่ครับอยู่ในมือ
เออ เออเออใส่ฝาครอบไป เอากลมๆไว้ทางด้านปลาย นั่นแหละ เออ
สลักเล็กยังอยู่
เออสลักเล็กอยู่อ้าวโอเคใส่ค่อยๆ ใจเย็น มืออย่าสั่นเนี่ย มือมึงจะสั่นทำหา ฮะ
ไม่
เออดูสลักดูสลักเล็กด้วยระวังสลักเล็กมันหลุด ได้ไหม โอเค ให้สลักยาวลงไป เออ ใส่ปลาย เอาปอกไปไว้ใกล้ๆ ค่อยๆคว่ำใส่ ใจเย็นนี่เมื่อกี้ยังทำได้เลย อันนี้แล สั่นๆลนไงไม่รู้ เออจับโคนไว้ จับโคนไว้ เออ เอาเอามือขวาออก มือขวาออก ค่อยๆบังคับอย่าอย่ากดแรงอย่ากดแรงค่อยๆใส่ปลอกให้ได้ก่อน ช้าเนี่ยใช้เวลาช้ามากเลยสามนาทีกว่า สามนาทีกว่านี่ใช้ไม่ได้นะเนี่ย เล็งให้ตรง เริ่มขั้นตอนเมื่อกี้มันมันก็ผิดแล้วไม่เตรียมต้นก่อน ขันลงไปแตะก่อนแล้วขยับปลาย ว่าปลายมันหมุนได้ป่ะถ้าปลายหมุนไม่ได้ก็ ขันลงต่อได้แต่ถ้าคันปลายมันยังหมุนได้แสดงว่า มันหลุดออกแล้ว ลงไหม ลงไหมหมุนลงไปก่อน ลงไหม ลงแบบลงแบบเนิบๆป่ะเอา
ลงแบบหนืด
อ่าเบอร์สิบสี่ เบอร์สิบสี่ลองไขดูก่อน ลงไหม ลงแบบเนิบๆเออโอเค เอากรอัดเลย ไม่ต้องอัดถึงกรนะอัดแค่ปกติเอาไปลองก่อน พอ พอแล้วเดี๋ยวต้องถอดอีก ขันแน่นมากถึงกรเดี๋ยวแม่งขาดเอาไปลอง แม่งสี่นาทีกว่าเลย โอ้ ไม่ทันแดก ไม่ต้องทำใหม่ไม่ต้องทำใหม่อีกรอบนะสี่นาทีกว่านี้ไม่ไหว ดูไหมกดดูไหม ขั้นตอนนี้สำคัญห้ามดู เออ ออกป่ะ โอเค เอาขวดใส่ ต่อไว้อย่าเลยนะ พอมันได้แล้วก็กดเลย ยกได้ไหมเออ โอเค ห้านาทีเลยไอ้เวรเอ้ย แม่งต้นหนึ่งมึงล่อห้านาทีเลยกูทำนาทีสองนาทีก็เสร็จแล้ว
ได้
ได้ไหมโอเค นี่ ตอนเสร็จเรียบร้อยนะครับจบหลักสูตรห้านาทีต่อหนึ่งหัวกูทำสองนาทีนะไอ้ห่าโอเค ถือว่าผ่าน ในรอบที่สองแล้วนะแต่รอบแรกเขาทำเร็วสงสัยจะตกใจกล้อง ห้านาทีกว่าเลยใส่ไฟ